บริษัท บิ๊กซี ซูเปอร์เซ็นเตอร์ จำกัดมหาชนร่วมกับพันธมิตรผลิตภัณฑ์นมพร้อมดื่มแบรนด์ชั้นนำของไทยได้แก่ โฟร์โมสต์ หนองโพ อีทฟิลด์ ไฮคิว เอนฟาโกร เอส ยี่สิบหก แลคตาซอย ไวตามิ้ลค์ ดัชมิลล์ ไอวี่ แมกโนเลีย แอนลีน โอวัลติน ไมโล บลูไดมอนด์ ซันคิส กู๊ดเมท อัลมอนด์โคกะ เวทเวล โซกู๊ด โอ๊ตไซด์ และคิคโคแมน ร่วมส่งต่อนม ยู เอช ที จากการจัดกิจกรรม World Milk Day วันดื่มนมโลก at บิ๊กซี ปีที่ เก้า บิ๊กซีสนับสนุนให้คนไทยมีสุขภาพที่ดี ให้แก่สถานสงเคราะห์และโรงเรียน หนึ่งร้อยห้าสิบสาม แห่ง ภายใต้โครงการ World Milk Day วันดื่มนมโลก at บิ๊กซี
ตลอดไปค่ะ
ค่ะก็ในนามสถานสงเคราะห์เด็กอ่อนพญาไทซึ่งอยู่ภายใต้สังกัดกรมกิจการเด็กและเยาวชนกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะก็รู้สึกยินดีนะคะแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะแล้วก็ขอขอบคุณทางบริษัท บิ๊กซีนะคะแล้วก็พันธมิตรนมพร้อมดื่ม ยู เอส ที ทุกท่านนะคะที่ให้การสนับสนุนเด็กๆของเราที่อยู่ในบ้านซึ่ง เด็กๆของเราก็จะมีอายุตั้งแต่ศูนย์ถึง หกปีนะคะในส่วนที่เป็นนม ยู เอส ที ก็เด็กๆในช่วงที่เป็นวัยของเขาก็จะได้ดื่มนมนะคะเราก็จะมีให้เด็กๆได้ดื่มนมทุกวันนะคะเพื่อว่าส่งเสริมสุขภาพร่างกายให้เขาเจริญเติบโตที่สมวัยต่อไปค่ะโดยความร่วมมือของทาง บิ๊กซี แล้วก็พันธมิตรต่างๆก็กราบขอบพระคุณทุกท่านมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ